เพนกวินช่วยด้วย
ปิกาจูนายลองพูด
That
ทำไมทำไมตัวนายเป็นอย่างนั้นล่ะ
you belong.
ตัวเราบั๊กเห รอ
I can prove that with love this song.
อ้าว ปิกาจูร้องปิกาจูไม่ปีก
But ครับ Just play along.
ไม่ได้เสียงนกนี่ขนาดนั้น
สวัสดีครับ I know you've been hurt by the way that it talks to you.
อยากฟังปิกาจูเสียงใหญ่
ปิกาจูเสียงใหญ่ เป็นยังไงอ่ะ
Hurt by the way that it's fight with you.
ยังเราจะตีป้อมหนึ่งตาแล้วเราจะไปนอนแหละ
มา
Hurt by the way
อ่ากินข้าว
that it
ปิกาจูนี่เนี่ยปิกาจูตัวจริงเนี่ยน้อง
แล้ว อร่อยเหมือนเดิมเมื่อผมไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นวันนี้
น้องดีน้องดีปิกาจู
ใช
ปิกาจูปิกาจู
่
มัน
เร็ว
มันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้นครับ
เฮ้ยเราจะฟังปิกาจูเราไม่ฟังเก
งานเหมือนเดิม รู้สึกจะดีกว่าเดิมด้วยซ้ำอะ
ปิกาจูเขา
Pull the trigger to it.
ไม่เป็นไรนะคุณโซระ
Now she's dead.
เรามากุ้งกัน
ปิกาจู
จะได้หายเศร้า
ไม่ผมไม่กิน ผมไม่กิน
เขาเอ่อทำเสียงไม่
จริงอ่ะ
But
เป็นทำเป็นแต่ เสียง
อ่า
you were
ใหญ่
ใช่ผมไม่ กินอ่ะ
more than you're thinking.
กินน้ำแดงกับน้ำส้มผมไม่กินเอ้ยกินน้ำแดงกับน้ำโค้กสไปร์ผมกินเนี่ย
To say,
เออไม่มักเอทานอลเหรอ
เอาไปเมาน้ำ
and up, girl,
เอาไปเมาน้ำตาลกันดีกว่า
I believe in you.
ไม่มักเอทานอลเหรอ
อื
งั้นเรามาคุยภาษาปิกาจูกันเถอะ
ม
I know you've been hurt by the
เกมผมไม่เล่น แล้วก็ได้
นมอะไรอ่ะ
way
เหรอ
that it talks to you.
ผมไม่เล่นแล้วก็ได้
น้ำอะไรนะ
แล้ว
กาก
By the way that it
ข้าว
ไม่นึกถึงน้ำอะไรขาวๆขุ่นๆเนี่ย
fights hurt
ผู้ชายไม่มีนมอ่ะ
โต
that he loves you.
ผมไม่เคยชนะคุณได้เลยอ่ะ
อ่าพี่กัน
Know you've been
ไปแปรงฟันจัง
by the way that it talks to you.
อ่า ทำงานก็ไต
ไม่เคยชนะคุณ ได้เลย
Hurt by the way
แป๊บ มา
that it fights with you.
กินนมมันเอ้ยกินเหล้ามันขมกินนมดีกว่าเอ้ยกินผมดีกว่า
By the way that he loves you.
ไปเร็ว
Yeah, yeah.
ชอบหมอบจัง เลย
No, don't wanna go in this life, building up with the wrong guy tonight. But I don't know fool for
เนี่ย กำลังเล่น
แน่นก็สามกันเลย
fun to listen bar right here, let's fight.
เนี่ย เอานินไปด้วย
He's got his switch ready.
โอ้โห รู้สึก
I got my pen ready. But I write something so heavy wasn't his friend Shelby.
ง่วง มากเลย
Man, man,
ไม่ได้ง่วงมาก มันเริ่มง่วง
work you as a man. Take it, go, be sweet, talking and beat them down like trash talk.
โอ้ยแล้วครับ
Go, please, listen to me, please.
ไม่ได้อะ
I know you, I know you, I know you,
มันผิด เขารุนแรงไหม
I know you've been hurt by the way that it talks to you.
นี่อ่ะกำลังอินอยู่เนี่ย อินกำลัง อินอยู่
Hurt by the way that it
อืม
fights with you.
เริ่มหนักตอนแรก
Oh,
ไปแล้ว
oh, oh.
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
Know you've been hurt
แล้วพบกับผมชีวะ
ชิบหายแล้วแคลซ่า
นี่คือรายการสาระทำเม
ถ้ามีผมคุณคุณก็ไม่มาอีกเลย
แคซ่า
โห
อ่า
That it
ดีจังจาก
คุณกระบองเพชร ชื่อ
นะ
all the way that it
เนี่ยคุณพีทเขาลงแรงแล้วเนี่ย
จริงชื่ออะไรอะคะ จะให้เรียกว่าอะไรหรือจะให้เป็นกระบองเพชรเหมือน
fights you.
โอ้ยปิงปิง
เดิม
By the way
ปิง อืม
that he loves you.
กระบองเพชร
ครับ
By the way that he
เออ
Loves you
ขอยาเพิ่งจากนะ
โอ้ยก็ชื่อพิกาจูเสร็จยัง
โอ้โห ปิงสี่ร้อยหกสิบ
ไม่ทำอะไร
บ้าไปแล้ว
เห็นไหมกดยอมแพ้เลยยอมแพ้ยอมแพ้แล้วก็กลับบ้าน
หงุดหงิดปะนะหงุดหงิดปะนะ
ไปนอนซะ
ก็มันแล้วนะนี่ก็มันแล้วนะ
นอนนะ
มันก็ออกมาเป็น
พักก่อนนะ
ความดันขึ้นแล้ว
สีนั้นจริง
ครับพักก่อน
นะ
นินเขาเป็นเมนนะคุณพีทเป็นเมนนะคุณพีทเป็นเมนนะวันเนี้ยคุณพีทเป็นเมนนะ
กำหมัด เอาชิบหาย
เออเขาเป็นเมนนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสูบเอส
เอออะไรก็คิดดีๆนะเขาเป็นเมนนะ
เดี๋ยวสูบเอสโตรเจนออก
เออ อันนี้อะไรอ่ะ
พัก
กินน้ำไหมกินน้ำไหมเดี๋ยวเราเอาน้ำ
พักก่อน แม่บอกให้เธอพักผ่อนยังอย่าอ่อนยังสาวลูกหลานอย่าไปพักก่อน
นัวกินน้ำ เอาน้ำมาให้
โอ
พัก้ผ่อน
ย มาปิงอะไร
เอาน้ำมาให้
ตอนนี้วะ
น้องอยากให้พี่ได้พักผ่อน
ให้ กระดกยกต้น
พูดเหมือนหล่อนเมายา
ต้อง
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราป้อนนะ
คุมน้องควรกลับเป็นน้องหล่อนนะ
ต้องไปบวกด้วยมินเนี่ย
พักก็พักก่อน
แล้วทำไมเรามีแค่
ใจเย็นใจเย็น
แม่บอกให้
สี่คนเอง
ใจเย็นใจเย็น
เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลูกหล่อนอย่าพัก
อันนี้ก็เป็นอะไรอ่ะ อ่า sticky finger
อ๋อเสร็จแล้วมั้งแต่คนเนยทำงานเสร็จแล้วมั้ง
เอ๊ะ แก้วหาย แก้วหายไปไหน
ไม่น่าได้กลับหรอกบ้านนะดึกขนาดเนี้ยโอ้โห
ไปไหนต่ออย่างนั้นนะ
ไม่นอนหอคนเนยอ่ะไม่นอนด้วยกันเอ้ยไม่ใช่ดิ
เอ้ยอ้าวเฮ้ย อยู่ดีๆแก้วก็หายไป
พูดถึงโรงแรมมึงนอน มันมันแพงยิ่งหายเลยจะได้ตังค์
หายไปไหนอ่ะ เอ๊ะ อะไรบินผ่านไป
We
มันแพงอ่ะ
are never ever
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิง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 
เห็น
ever
แบบไหนอ่ะมันรูดเหรอ
แก้วน้ำไหมคะ
getting back together.
อ่าเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
มันรูดมันนอนได้ทั้งวันเลย
อ่าอันนี้อะไร
ไม่แพง
อ่ะ
Hey baby, you don't have to live this way.
อันนี้ของคาเคียวอินอ่ะ
You don't have to
อันนี้ของ
to pay.
คาเคียวอินอ่ะ เราจำไม่ได้ว่า มันชื่อ
So put your foot down and pick your heart up
อ่า
ได้ได้
อันนี้คืออะไรอ่ะ
off the ground.
ทำคลิปยูทูบอ่ะ
คิลเลอร์ควีน
โอ้ยปิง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 อย่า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 ทำเขาอย่าทำ
นี่เน็ตหอเป็นไงเนี่ย
ฟิงที่มันดูดเลือดอ่ะฟิงที่มัน
เขา
เนี่ยเน็ตหออย่างเงี้ย
ดูดเลือด
โอ้โห
ฮ่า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 
โอเคได้เราจะนั่งรอ เรานั่งรอ
ขำแห้งขำแห้งขำแห้ง
อ๋ออ๋อแล้วนี่เองได้ไปละทำยูทูบ
อือหือ
เนี่ยคลิปคุณพีทยังไม่ได้ไปตัดเลย
อย่ามาปิงตอนนี้สิ
เออ
คลิปอะไร
พี่
ไม่มี
ใจเย็น Someone like you.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยปิงปิงโอ้ยอืม
ปูรีบปูรีบ
อืม อืม
อร่อย
ความดันขึ้นสุด
เพื่อนเพื่อนคุณเขายืนส่องกระจกคนเดียวเหงาอยู่แล้วเนี่ย
ๆ นั่นสินะ
เขาชอบแบบเป็นเป็นประเภทชอบคุยกับตัวเองไงไอ้เฮ้ยไอ้ไอ้มานี่เรามา
ฮะไอ้เป็นลบลบคนในเกมมีไหม
เอามาไม่คุยกับตัวเอง
อ่าได้แล้ว
คนนั้นไงมันลบกาลีน่าแล้วมันไม่ลบคนในเกมให้มันนึกว่าลบในเกมอีก
น่าจะเหงาแหละ
อ้าวนายหล่อเหมือนกันนะเนี่ย
เลยอ่ะ
คุยกับตัวเองอย่างหล่อเลยอะโอ้นายนี่สุดยอดจริงเลย เราจะหาคนหน้าตามันได้ยังไง
สวัสดีครับ
นายมีขนเยอะอยู่นะเนี่ย
งา อย่าปิงสิ
อ่าไปไหนอ่ะ
เรารออยู่เรารออยู่ เรารอได้
สวัสดีครับ
เออบ๊ายบาย
สวัสดีครับ
อยากรู้ว่า
ฮัลโหลคุณวิทย์คุณวิทย์
อ่าทำไม
ใช่ไหม
อัด stream ดีเหรอ
ยังค่ะ
ยังครับเหรอ
ทันไหมเนี่ย จะอยู่ได้เหรอเว้นไปเก็บอีโก้หรืออะไรสักอย่าง
น่าเห็นว่าเขา stream อยู่เนี่ย โอ้โหจบแล้วโอ้โหนี่มันแอบ stream ลับ
บอกด้วย
บ๊ายบาย
เขาอยากได้อวตาร
ใช่ค่ะ
ๆให้ดูอ่ะ ใครมาดูอ่ะ.